เย้ ในที่สุดช่องพี่แป้งชมก็ถึง 200,000 sub แล้วจ้าทุกคน ซึ่งปีที่แล้วนะคะ พี่แป้งก็เพิ่งได้โล่เงินไปตอนเดือนกรกฎาคมซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนเกิดพี่แป้ง ว้าว ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ ที่สนับสนุนพี่แป้ง ไม่ว่าจะมาดูคลิปพี่แป้ง มาคอมเมนต์ช่องพี่แป้ง มากดไลค์ช่องพี่แป้ง ขอบคุณมากๆนะคะ ที่อยู่กันจนถึงทุกวันนี้นะ จนทำให้พี่แป้งได้เพิ่มมาอีก100,000 sub เป็น 200,000 sub แล้วจ้า ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ พี่แป้งได้ไลฟ์สดแจก Robux ให้กับน้องๆคืนความสุขให้กับ FC และวันนี้ก็เช่นกันนะคะ พี่แป้งจะมา spoil บอกน้องๆว่า วันนี้นะคะ พี่แป้งจะมีไลฟ์สดแจก Robux ให้กับน้องๆค่ะ เพื่อเฉลิมฉลองให้กับที่พี่แป้งได้200,000 sub แล้วเด้อแต่ก่อนอื่นนะคะ พี่แป้งขออธิบายให้น้องๆฟังก่อนนะคะว่าน้องๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มของพี่แป้งนะคะ ใน Roblox pangchom.tv เนี่ยจะไม่สามารถได้ Robux จากพี่แป้งนะคะ และน้องๆจะต้องเข้าอยู่ในกลุ่มนี้ทั้งหมด 14 วันก่อนเด้อเพราะน้องๆเข้าอยู่ไม่ถึงเนี่ย Roblox จะไม่ให้พี่แป้งนะคะทำการให้ Robux กับน้องๆได้ ซึ่งตัวพี่แป้งเองนะคะ ก็ไม่สามารถเช็คให้น้องๆได้เหมือนกันค่ะ ว่าน้องๆเนี่ยเข้ามาอยู่กี่วันแล้ว น้องๆจะต้องพิมพ์นะคะ แล้วดูว่าตัวเองเนี่ยเข้ามาอยู่กี่วันแล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะพี่แป้งบอกแล้วนะคะ ว่าพี่แป้งไม่ได้แจก Robux เฉพาะแค่เพียงพี่แป้งไลฟ์สดเท่านั้น แต่พี่แป้งเวลาลงคลิปอะไรก็แล้วแต่นะคะน้องๆต้องคอมเมนต์ชื่อของตัวเองเพื่อลุ้นรับ Robux จากพี่แป้ง ซึ่งพี่แป้งแจกทุกวันแล้วก็มีน้องๆได้กันเยอะมากๆเลยนะคะ และวันนี้พี่แป้งก็จะมาไลฟ์สดอย่าลืมมาดูกันด้วยนะคะ อยากแจก Robux ให้กับน้องๆมากเลยเพราะน้องๆหลายๆคนน่าจะอยู่ถึง 14 วันแล้ว ยังไงก็เจอกันตอนไลฟ์สดจ้าบ๊ายบาย